Hello everyone. In this video we are going to do exercise on page number 34. Let's think. คิดวิเคราะห์ Number 1, draw parts of your body. วาดภาพส่วนต่างๆ ของร่างกายตนเอง Number 2, write about your body parts. เขียนประโยคบรรยายส่วนต่างๆ ในร่างกายของนักเรียน โดยใช้คำคุณศัพท์ big, small, short, long นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างแรกที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะ จะเป็นเด็กผู้ชาย ข้อ 2 นักเรียนจะต้องเขียนอะไรบ้าง ต้องเขียนประโยคบรรยายโดยใช้คำคุณศัพท์ big ใหญ่ small เล็ก short สั้น long ยาว เขียนทั้งหมด 2 ประโยคค่ะ ประโยคแรกให้บอกว่ามีอะไรบ้าง ประโยคที่ 2 ให้บอกขนาด ตัวอย่างประโยคที่เขาให้มาก็คือ I have two hands ขึ้นต้นด้วย I have นะคะ เพราะว่านักเรียนจะต้องบรรยายเกี่ยวกับตัวนักเรียน I have ฉันมี มีอะไรอ่ะ มีมือสองอัน ฉันมีมือสองอันหรือมีมือสองข้าง They are small. They are small. They ในที่นี้แทนคำว่า hand นั่นเอง ในภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราเอ่ยถึงคำนามก่อนหน้านี้แล้วเขาจะชอบใช้สรรพนามแทนนั่นเองค่ะ They แทนคำว่าอะไรนะคำว่า hand หรืออวัยวะที่นักเรียนได้เอ่ยถึงมาแล้ว Small, small คือเล็ก เพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า ฉันมีสองมือ มือของฉันมันเล็ก ส่วน are ตรงนี้เขาเรียกว่า verb to be จะใช้นำหน้าคำคุณศัพท์ค่ะ ส่วนจะเป็นรูปหน้าตาแบบไหน นักเรียนจะต้องผันตามประธาน ซึ่ง verb to be เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัว คือมีอะไรเอ่ย มี is มี am แล้วก็มี are is จะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์อย่างเช่นคำว่า he หรือ she นั่นเอง ส่วน am เนี่ยจะใช้กับประธานที่เป็น I ตัวเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียน และสุดท้ายคือ are are จะใช้กับประธานที่เป็น they หรือมีสองคนขึ้นไปจำไว้เลยว่ามีสองคนสองสิ่งขึ้นไป โอเค เรามาเริ่มเขียนประโยคบรรยายเกี่ยวกับอวัยวะเลยค่ะ คุณครูจะเริ่มที่ตากันก่อนนะคะ คุณครูจะบอกว่า I have two eyes. I have two eyes. ตามีสองข้างใช้สรรพนาม they แทน They are ตาของคุณครูเป็นยังไงเอ่ย ใหญ่ใช่ไหม บอกว่า They are big. They are big. สองประโยคแรกคุณครูก็จะได้ว่า I have two eyes. I have two eyes. They are big. They are big. ฉันมีสองตา ตาของฉันโต ประโยคคู่ที่สองที่คุณครูจะเขียนก็คือคำว่า arm นั่นเองค่ะ คุณครูจะบอกว่า I have two arms. I have two arms. ฉันมีสองแขน ประโยคที่ 2 ก็ขึ้นต้นด้วย they are เหมือนเดิม เพราะเรามีสองแขนเหมือนกับมีสองตาใช่ไหมคะ แขนของคุณครูเป็นไงเอ่ย ยาวใช่ไหมคะ คุณครูก็จะบอกว่า They are long. They are long. เพราะฉะนั้นประโยคคู่ที่ 2 คุณครูก็จะได้ว่า I have two arms. I have two arms. ฉันมีสองแขน They are long. They are long. ฉันมีสองแขน แขนของฉันยาว ประโยคที่ 3 ที่คุณครูจะเขียน เอาผมบ้างแล้วกันเนาะ คุณครูก็จะบอกว่า I have hair. Hair นับไม่ได้ เราไม่ต้องเติมจำนวนเข้าไป I have hair. ฉันมีผม ผมเป็นยังไงเอ่ย ผู้ชายผมสั้นหรือผมยาวคะแบบนี้ ผมสั้นแล้วกันเนาะ แต่ถ้านักเรียนคิดว่า เอ้ย ผู้ชายผมประมาณนี้ยาว นักเรียนก็สามารถเปลี่ยนเป็นคำว่า long ได้เลย คือแล้วแต่นักเรียนจะเลือกเขียนแบบไหนนะคะ แต่คุณครูจะเขียนคำว่า short นะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะบอกว่า I have hair. ผมนับไม่ได้ใช่ไหมคะ สรรพนามตัวนี้จะต้องไม่ใช้ they แล้วต้องใช้คำว่า it. I have hair. It is short. It is short. I have hair. It is short. ฉันมีผมมันสั้น ประโยคสุดท้ายค่ะ คุณครูจะเขียนเกี่ยวกับจมูก คุณครูจะบอกว่า I have a nose. I have a nose. ฉันมีหนึ่งจมูก จมูกครูเป็นไงคะ จมูกเล็กใช่ไหมคะ คู่ประโยคที่ 4 คุณครูก็จะบอกว่า I have a nose. ฉันมีหนึ่งจมูก It is small. มันเล็ก เรามาทบทวนประโยคทั้ง 4 คู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คู่แรก I have two eyes. I have two eyes. They are big. They are big. Two. I have two arms. I have two arms. They are long. They are long. Three. I have hair. I have hair. It is short. It is short. Four. I have a nose. I have a nose. It is small. It is small. ตัวอย่างต่อไปค่ะ คุณครูจะแทนตัวเองเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เมื่อกี้คุณครูแทนตัวเองเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหม เรามาเริ่มเขียนประโยคบรรยายเลยค่ะ จุดเด่นของคุณครูก็คือผมยาวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะบอกว่า I have hair. I have hair. ฉันมีผม สรรพนามที่ใช้แทนผมในประโยคที่ 2 จะต้องใช้คำว่าอะไรเอ่ย It is นั่นเอง เพราะผมเป็นคำนามนับไม่ได้ ผมคุณครูยาวใช่ไหมคะ คุณครูก็จะบอกว่า It is long. It is long. ประโยคคู่ที่ 1 คุณครูก็จะได้ว่า I have hair. ฉันมีผม It is long. มันยาว ประโยคคู่ที่ คุณครูก็จะบอกว่า I have two eyes. I have two eyes. ฉันมีสองตา สรรพนามที่ใช้แทนตาคือคำว่า they are เหมือนประโยคนี้เลย They are big. They are big.
พวกมันมีขนาดใหญ่หรือตาของคุณครูโตนั่นเองค่ะ ประโยคคู่ที่ 2 ก็จะได้ว่า I have two eyes. I have two eyes. They are big. They are big. ประโยคคู่ที่ 3 ที่ครูจะเขียนถึงก็คือ ปากนั่นเองค่ะ ปากของคุณครูมันเล็กใช่ไหม คุณครูก็จะบอกว่า I have a mouth. I have a mouth. ฉันมีหนึ่งปาก ปากหนึ่งปากใช้คำว่า it แทน It is small. It is small. ปากเล็ก ประโยคคู่ที่ 3 ก็จะได้ว่า I have a mouth. I have a mouth. It is small. It is small. และประโยคคู่ที่ 4 ที่คุณครูจะเขียนถึงก็คือขานั่นเองค่ะ คุณครูจะบอกว่า I have two legs. I have two legs. ฉันมีสองขา ขามีสองขาก็ใช้ they are เลย ขาของคุณครูมันสั้นใช่ไหมคะ คุณครูก็จะบอกว่า They are short. They are short. ขาสั้น ประโยคคู่ที่ 4 คุณครูก็จะได้ว่า I have two legs. I have two legs. They are short. They are short. ฉันมีสองขา พวกมันสั้น เรามาทบทวนประโยคทั้ง 4 คู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ Number one, I have hair. I have hair. It is long. It is long. Number two, I have two eyes. I have two eyes. They are big. They are big. Number three, I have a mouth. I have a mouth. It is small. It is small. Number four, I have two legs. I have two legs. They are short. They are short. คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างทั้งการเขียนแบบเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง นักเรียนสามารถนำไปปรับใช้ในแบบฝึกหัดของนักเรียนได้เลยค่ะ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. Bye bye.